Fooddiarytoday วันนี้จะพาไปที่โลตัสบางใหญ่กันค่ะ เพราะว่า Lucky BBQ เขามาบุกเมืองนนท์แล้ว หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยลัคกี้สุกี้ แต่เขามี Lucky BBQ ด้วยนะ ที่นี่เขาจัดเต็มให้กับชาวนนท์ยกมาให้ทั้งสุกี้และบาร์บีคิวเลย เมนูก็หลากหลายและคุณภาพดีเช่นเดิม ทั้งลิ้นวัว เนื้อพรีเมียมส่วนต่างๆ ส่วนเนื้อหมูก็ไม่น้อยหน้า อาหารทะเลคือจัดเต็มสุดๆ ทั้งกุ้งแม่น้ำ ไข่ปลาหมึก หอยเชลล์ แถมที่พิเศษของที่นี่ก็คือ บาร์สลัดพร้อมเครื่องเคียงกว่า 20 อย่าง สาย healthy อย่างเรา นอกจากตักสลัดผักแล้ว ต้องโรยเบคอนกรอบให้จุๆ ส่วนของทอดก็ไม่น้อยหน้า ทั้งไก่คาราเกะ เกี๊ยวซ่า เฟรนช์ฟราย ชีสบอล ไส้กรอก และข้าวเกรียบ มีบาร์อาหารพร้อมทานสไตล์ญี่ปุ่น น้ำซุปก็มีทั้งแบบมิโซะและซุปใส ยำแบบไทยก็มีพร้อม ทั้งยำลูกชิ้นและยำไส้กรอกรสจัดจ้าน และน้ำจิ้มทั้ง 4 แบบ 4 สไตล์ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มลัคกี้บาร์บีคิว น้ำจิ้มแจ่ว และน้ำจิ้มยากินิคุ ที่มีเหมือนลัคกี้สุกี้เลยก็คือสลัดชี่ น้ำแข็งเกล็ดหิมะเนื้อเนียนละเอียด เราจัดทั้งรสเก๊กฮวยและมะม่วงเสาวรส กินแบบไม่มีอั้นในราคาเพียง 362 บาทเน็ต อิ่มอร่อยคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม เปิดให้ทานตั้งแต่ 10:30 ถึง 02:00 นเหมือนเคย และอย่าลืมปิดท้ายด้วยไอศครีมโมจิเป็นของหวาน ราคาแค่ 29 บาท ใครอยากรู้โปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมตามเพจ Lucky BBQ นะ